นิพพานเห็นจิต เกิดแล้วดับ นิพพาน เห็นจิตเกิดแล้วดับ นิพพานเห็นจิตเกิดแล้วดับ จิตที่เคลื่อนออกจากฐานคือจิตที่ เกิดแล้วดับนะครับไป เจออารมณ์อารมณ์เกิดแล้วก็ดับ จิตเมื่อรู้อารมณ์เกิดแล้วก็ดับ หรือว่าจิตที่ไม่เคลื่อนออกจากฐาน นะครับก็เป็นจิตที่เกิดและดับเหมือนกันนะครับ เบื้องต้นท่ามกลางที่สุดก็คือเกิดและดับ เบื้องต้นก็อนิจจัง ท่ามกลางก็ทุกขังที่สุดก็อนัตตา เห็นจิตเกิดแล้วดับในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด นะครับ เห็นจิตเกิดและดับก็ไม่กังวล ไม่วิตกไม่ห่วงแล้วเพราะว่ารู้ นิสัยธาตุแท้สันดานสัญชาตญาณความเคยชินพฤติกรรมของจิต ที่มีธรรมชาติที่ เกิดแล้วดับนะครับนิพพานเห็นจิตเกิดแล้วดับ ก็เลยนิพพานอยู่ได้โดยที่ไม่ต้อง ลังเลสงสัยไม่ต้องขวนขวายไม่ต้องดิ้นรน ที่จะไป ตาม ดูจิตตามรักษาจิตตาม คอยปกป้องจิตเพราะว่าธรรมชาติของจิต ก็คือไม่มีความจริงใจ ในอารมณ์ไม่มีความจริงใจในวิญญาณ ไม่มีความจริงใจในตัวใจเองในตัวจิตเอง เพราะว่านิพพานเห็นแล้วว่า จิตเกิดแล้วดับ ทุกดวง ทุกขณะ นะครับไม่ว่าจิตจะเกิด ที่ไหนเกิดเมื่อไรเกิดอย่างไรเหตุปัจจัย ขนาดไหน นิพพานเห็นจิตเกิดแล้วดับนะครับก็ไม่ไปพยายามที่จะห้ามจิตหวงจิตหรือว่าวุ่นวายอยู่กับจิต เพราะว่าจิตจะ เจออารมณ์ที่ ดีหรือไม่ดี จิตจะเจอ ความรู้สึกที่ดีหรือไม่ดีเจอสัญญาที่ดีหรือไม่ดีสังขารที่ดีหรือไม่ดีวิญญาณที่ดีหรือไม่ดี รูปที่ดีหรือไม่ดีทั้งรูปทั้งนามเนี่ย มันก็ไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาเกิดดับเหมือนกันหมด ในสังขารทั้งหลาย นะครับนิพพานเห็นจิตเกิดดับเห็นสังขารเกิดดับเห็นจิตเกิดดับ ก็เลยไม่ห่วงสังขาร ไม่ห่วงจิต นะครับที่จะพบเจอ อะไรในโลก ก็แล้วแต่นะครับ ทั้งมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกทั้งกามโลกรูปโลกอรูปโลกกามธาตุรูปธาตุอรูปธาตุในอดีตปัจจุบันอนาคตภายในภายนอกใกล้ไกลหยาบละเอียดปาณีต สิ่งที่เป็นธาตุเป็นทิพย์เป็นธรรม ก็นิพพานเห็นเกิดดับ หมดนะครับ นิพพานเห็นจิตเกิดแล้วดับนะครับ เพราะธรรมชาติของกายนั้นนิพพานเห็นเกิดดับ ธรรมชาติของเวทนานิพพานเห็นและเกิดดับ นิพพานเห็นจิตเกิดและดับนิพพานเห็นธรรมเกิดและดับเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะย้อนไปย้อนมา สักเท่าไรในภพภูมิภพชาติ นิพพานเห็นจิตเกิดและดับก็เลยเบื่อหน่ายที่จะเกิดดับ นะครับก็เลยวางเฉยเกิดความหลุดพ้นวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ นะครับ ก็ว่าง นะครับว่างจะเรียกว่าสุญญตาก็ได้นิพพานก็ได้ อมตะธาตุอมตะธรรม ก็ได้หรือว่าจิตดั้งเดิมก็ได้แล้วแต่สมมุติ แต่ถ้าเป็นวิมุตติแล้วนะครับนิพพานเป็นวิมุตติเป็นปรมัตถสัจจะ คือจะเห็น จิตที่เกิดแล้ว ดับแล้วตลอดเวลาเห็นจิตเกิด แล้วดับตลอดวันตลอดคืนตลอดเวลาทุกดวง ก็เลยไม่ติดจิตไม่ติดใจไม่ติดวิญญาณไม่ติดอารมณ์ไม่ติด รูปร่างรูปกายรูปนาม รูปธาตุรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น นิพพานเห็นจิตเกิดแล้วดับ ก็เป็นเช่นนั้นเองก็ช่างหัวมันก็แล้วแต่ไม่เป็นอะไรไม่มีอะไร เช่นนั้นเองอย่างนั้นเองแบบนั้นเองแบบนี้แบบนั้นแบบไหนก็ แค่นั้นเองนะครับ นิพพาน เห็นจิตเกิดและดับนะครับก็สงบสติอารมณ์ได้เข้าใจได้รู้เรื่อง ไม่อะไรอะไรกับจิต นะครับไม่อะไรอะไรกับ จิตที่จะเป็นจะเกิด อะไรจะเกิด จะอะไรจะดับก็ไม่ห่วงจิตละ ไม่ห่วงสังขารละไม่ห่วงธาตุห่วงธรรมละ เพราะว่าเป็นสักว่าธาตุสักว่าธรรมสักว่าจิตสักว่ากายสักว่ารูปสักว่านาม นะครับสังขารทั้งหลาย ก็ไม่ห่วงธรรมทั้งหลายก็ไม่ห่วง ทั้งภายในภายนอกใกล้ไกลมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องผูกพันกันมากันไปกันอยู่ก็ สักว่านะครับนิพพานเห็นจิตเกิดและดับ นะครับ นิพพานเห็นจิตเกิดและดับ นิพพานเห็นจิตเกิดและดับนะครับ มันก็เลย ไม่เอาอะไร นะครับมันอิ่มแล้วมันรู้แล้ว นะครับมันไม่เอาอะไรไม่ต้องการอะไรไม่ปรารถนาอะไรอีกแล้ว นะครับในจิตในใจในวิญญาณ ในอารมณ์ นะครับในโลกในสังสารวัฏเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเอามันเอาไม่ได้ มีไม่ได้เป็นไม่ได้มันเป็นของสมมุติเป็นมายาเป็นของหลอกลวงเป็นของไม่จริงเป็นของชั่วคราวเป็นของเกิดดับ นะครับก็เลยไม่ดีกว่านะครับไม่ต้องไม่ตั้งไม่ติดไม่ขัดไม่คล้องไม่คาไม่เอาอะไร ไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรนะครับ นิพพานเห็นจิตเกิดแล้วดับ นะครับนิพพานเห็นจิตเกิดแล้วดับ ก็เลย แจ้งประจักษ์นะครับ ก็เลยจริงได้เท็จได้มายาได้สมมุติได้รู้หมดนะครับครอบคลุมทั้งหมด ก็เลยไม่สงสัย นะครับไม่ทำอะไรอยู่ไม่คิดอะไรอยู่ไม่พูดอะไรอยู่ไม่จะเอาอะไรอยู่จะมีจะเป็นจะได้อะไรอยู่ไม่ อยู่แล้วนะครับ นิพพานเห็นจิตเกิดและดับ นะครับนิพพานเห็นจิตเกิดและดับ ตลอดนะครับนิพพานเห็นจิตเกิดและดับ รู้จักรู้ แจ้งรู้จริงรู้เท่ารู้ทันรู้ รอบนะครับรู้หมด ก็เลยนิพพาน นะครับเห็น นะครับจิตเกิดและดับในขั้นของสติสัมปชัญญะในขั้นของอารมณ์ในขั้นของ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในขั้นของตาหูจมูกลิ้นกายใจ ในขั้นของสมาธิขั้นฌานขั้นญาณ ขั้นวิโมกข์วิมุตติขั้นสุญญตาขั้นนิพพาน ครับนิพพานเห็นจิตเกิดและดับ นะครับก็เลย ทะลุทะลวง ลุล่วง นะครับก็เป็นอโหสิ ธาตุอโหสิธรรมอโหสิกรรม อโหสิกิเลสวิบาก เพราะว่ากิเลสกรรมกิเลสวิบากสังโยชน์เมถุนสังโยชน์กิเลสกิเลสก็เกิดกับจิตที่เกิดดับนี่แหละ ถ้าเห็นจิตเกิดดับแล้วมันย่อยมันสลายมันคลายตัวมันเองมันไม่ยึดตัวมันเอง นะครับมันสละตัวเองมัน วิราคะ ทำเอง นิพพิทาเองวิราคะเองสลัดเองคลายเองไม่เอาเอง นะครับไม่อะไรเองนะครับเรียกว่านิพพานเห็นจิตเกิดและดับมันเป็นเช่นนั้นเองตถาตา นะครับ นิพพานเห็นจิตเกิดและดับนะครับนิพพานเห็นจิตเกิดและดับก็เลยไม่เพลิน ไม่อยากไม่ใคร่ ไม่เกิดนันทิฉันทะตัณหาราคะอีกต่อไป นะครับ มันก็สิ้นราคะสิ้นโทสะสิ้นโมหะนะครับ นิพพานเห็นจิตเกิดแล้วดับ นะครับไม่กังวลไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวายไม่สับสน ไม่ สติแตกไม่เสียสมาธิไม่หมดปัญญาไม่อะไรกับอะไร นิพพาน เห็นจิตเกิดและดับนะครับนิพพานเห็นจิตเกิดและดับ ก็เลย ไม่ต้องทุกข์ กับจิตที่เกิดดับกับจิตที่เข้าฐานออกฐานอยู่ในฐาน จิตที่เปลี่ยนแปลงจิตที่ ไม่แน่นอนจิตที่ไม่มีตัวตน นะครับจิตที่ว่างเปล่า นิพพานเห็นจิตเกิดและดับก็เลยไม่มีค่าไม่มีราคาไม่มีความหมาย หมดสมมุติสมหมายหมด เหตุหมดปัจจัยที่จะอะไรกับอะไรนะครับ ไม่มีสาระไม่มีแก่นสาร ไม่มี ความหมายอะไรในนิพพาน เห็นจิตเกิด แล้วดับ นะครับเห็นจิตเกิดแล้วดับก็จะ ไม่เอาอะไรอีกไม่ต้องการอะไรอีกนะครับ มันก็เลยไม่ได้ออกมาเพื่องานเพื่อเงิน เพื่ออยู่เพื่อกินเพื่อใช้ เพื่อสะสมเพื่อหมกมุ่นผูกพันเพื่อยินดีพอใจเพื่อรักเพื่อใคร่เพื่อกำหนัดกัดเคืองลุ่มหลงมัวเมาหมดเพื่อ หมดเพื่อนะครับ นิพพานเห็นจิตเกิดและดับ นะครับมันก็เลยตัดใจตัดอารมณ์ ตัดความรู้สึกตัดความคิดความรู้ความเห็นความเข้าใจความเชื่อ ได้นะครับหมดความเชื่อ ในจิต กับไม่เชื่อจิตอีกต่อไป นะครับไม่เอาจิต นะครับไม่หลงจิตไม่หมกมุ่นกับจิต นะครับไม่เพลินกับจิตอีก วางจิตลองปล่อยวางสลัดตัดขาด ไม่มีเยื่อใยนะครับ นิพพานเห็นจิตเกิดแล้วดับ นะครับนิพพานเห็นจิตเกิดแล้วดับ นิพพานเห็นจิตเกิดแล้วดับ ดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ